สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะมาทำป๊อปคอร์นกันนะครับท่านผู้ชม
อืม
มากับลุงเจนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็ นายพรานของเรานะครับ เอาลูกมาเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรในการอ่าคั่วป๊อปคอร์นกันนะครับท่านผู้ชม
ถ้าเกิดว่ากลับ
เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราหามานะครับ ตอนแรกว่าจะไปหาที่ร้านนะครับ แต่นายพรานบอกว่าที่บ้านมีนะครับป๊อปไอ กระป๋องนี่
เออ
Imperial
อืม
Butter Cookie สูตรเดน่มาร์ก
นี ภาษาอังกฤษคล่องเหลือเกิน
เอาภาษาไทยเขียนมาเนี่ย
อืมอ๋อช่วยว่ากูรู้ว่าภาษาอังกฤษ
อะไร
ก็เดี๋ยวเราเอากระป๋องอันนี้นะครับ มาทำป๊อปคอร์นดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะระเบิดมันจะอะไรน่ากินเหมือนในที่คลิปที่เขาทำทำกันหรือเปล่านะครับ
Imperial ครับ
อืม
ใช่ป่ะครับ
Nope.
คือจุดใช้เชื้อไฟเหมือนที่เราเคยว่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ครับเดี๋ยวเรา อ่าเราเตรียมไฟก่อนใช่ไหม
นี่ครับเตรียมไฟแล้วครับ
นะครับเดี๋ยวก็เตรียมไฟก่อนวางถ่าน
อืม
ครับถาม
ฐานลงไปเลยนะครับ
เออ
นะครับระหว่างที่รอท่านสักพักนึงครับ เดี๋ยวเราตัด ไป ท่อนอื่นเลยนะครับ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวไฟติดแล้วโดน
Nope.
ครับผมวันนี้เดี๋ยวเราก็ช่วงรอไฟติดเดี๋ยวเรามาเตรียม
เตรียมอุปกรณ์
อ่าคลุกอ่าคลุกไอ้ป๊อปคอร์นก่อน
อืม อืม
สามช้อน
สามช้อนสามช้อนพอนะ
ใส่น้ำมันในกระป๋องครับ
อ่าเพราะว่าเพราะว่า
อันนี้ใส่กันอะไรพี่
อ่าทำให้ข้าวโพดมันไม่ติดกันเนี่ย
เนี่ยแล้วเรากูจะออกได้ไหม
เอามา
ตาลทราย ตาลทรายนี่เอาหวานหน่อยนะ โอเคตาลทราย
มือใส่น้ำตาลทรายน้ำมัน
แล้วก็ใส่เนยไปหน่อยนะ
ใส่เนยลงไปในกระป๋องครับอุปกรณ์อันนี้
เนยเออเนย เพื่ออบ
ส่วน
นั่นป๊อปคอร์นเนี่ย
อืม
เอาเอาสักเพิ่มอีกสักหน่อยดีกว่าเพื่อความหอม
อืม
ความหอมของข้าวโพด
ดูมันจะได้เรื่องได้หลาป่ะอบในกระป๋อง
อ่าเดี๋ยวดูกันว่านั่นหรือเปล่า
อืมอืม
นี่ครับข้าวโพดครับนี่
เดี๋ยวนะ
อันนี้เป็นข้าวข้าวไก่เลย
อืม
ข้าวโพด
อืมทุยเหรอ
<laughs>
ฮะ
เผาข้าวโพด
อืม
รสชาติจานนี้อ่ะ
เดี๋ยวนี้เอาเกี่ยวเกี่ยวนี้ไงเกี่ยวข้าวอันนี้
อืม
เก็บอะไร
ทั้งค่ะปล่อยออกไปอืม
เก็บอะไร
นี่เลยกำลังเกี่ยวเนี่ยเออ
เก็บวันนี้เหรอโอ้งั้นเดี๋ยวเราก็คนก่อน
เนื้อคุณให้เข้ากันนะ
ใช่ใช่คนให้เข้ากัน
ครับ
เนยน้ำตาล
แต่
แล้วก็อะไรนะน้ำ
ข้าวโพดข้าวโพดใส่เลยครับ
เนยเดี๋ยวเนยน้ำตาลเกลือนิดนึงแล้วก็น้ำมัน
เนยน้ำตาลน้ำมันเกลือ อืม
น้ำมันนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวค่อยใส่
ข้าวโพดเลยข้าวโพด
อ้าวไฟดับเหรอ
ไว้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราผสมอันนี้ก่อนอืม
ไฟดับ เดี๋ยวโทรตามกอไอเนี่ยเลยกฟผ
อืม
เออ
จุ้ยของว่าคนละไฟกันมั้ง
แล้วเดี๋ยวก็นะครับ
ครับ เดี๋ยวลุงจุดให้
เอ่อจริงๆแล้วเราต้องนี่นะ
เดี๋ยวไม่มือ
หืม
เราต้องเอาไปตั้งตั้งไฟให้มันร้อนๆก่อนแล้วถึงจะใส่ข้าวโพดนะ
อ๋อให้มันละลายนะแต่อันนี้เนยไม่ละลาย
ใช่เออเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปตั้งอ่ะ
ดีดีได้น้ำมันผสมหน่อยมันถึงได้เร็ว
เอาไปเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวเราอ่ะเดี๋ยวเราไปตั้งไฟก่อนดีกว่าให้มันละลายหน่อย
ๆครับ
อ่าแล้วค่อยเอาข้าวโพดข้าวโพดใส่
ได้เลย
เดี๋ยวดูไฟก่อนครับเดี๋ยวดูไฟก่อนนะ
ได้ดูหนูจุดได้เลยอืม
ไฟไฟดับ
Nope. ตอนนี้ข้าวโพดของเราก็กระจายกระจายอยู่นะระหว่างที่ให้ลุงเจ ลุงเจกำลังติดไฟ ข้าวโพดไอ้ข้าวโพดนี้มันเป็นข้าวโพดไม่ใช่ข้าวโพดไทยใช่ป่ะพี่
ไม่ใช่
ข้าวโพดไทยใช้ได้ไหม
ข้าวโพดของเราข้าวโพดไทยเรามัน
มันแฟบ
เปลือกไม่แข็ง
อ๋อเปลือกไม่แข็ง
อ่าแล้วก็เม็ดมันใหญ่
อืม
อ่าเวลานั้นมันจะไม่แตก
อ๋อมันมันไม่เหมือนกัน
อ่าข้าวโพดป๊อปสำหรับป๊อปคอร์นมันก็จะเป็นข้าวโพดเม็ดเล็ก
ไม่เห็นไม่เห็น
อืม
แล้วก็เปลือกแข็งใช่ป่ะ
อย่างงี้
อ่า
อืม
เวลาโดนความร้อนก็จะแตก
อ๋อไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่กันไม่เหมือนกันครับถ้าไม่งั้นเราก็คงไม่ต้องซื้อข้าวโพดป๊อปคอร์นมา
ผมนึกว่า อืม
ใช้ข้าวโพดบ้านเราทำ
ผมก็นึกว่าข้าวโพดไทยซื้อไอ้ที่ว่าเขาเอามาขายยังไม่ได้ต้มอะไรเงี้ย
ทำนี้ตัว
เนี่ยอ๋ออันนี้เราทำแบบนี้อ่ะพี่
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะทำตัว อ่าล็อก ล็อกกล่อง
อ๋อลองงี้
อ่าเวลาเราคลุกคั่วไม่งั้นเดี๋ยว
ลองแล้วเขย่าเขย่านะ <laughs> จะเขย่าได้ป่ะไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาดูแล้วกัน
อ่าแล้วมันมันจะร้อนไงมันร้อน ได้ได้ได้ เออเดี๋ยวเรา
นี่ครับไม้
อยู่ตรงนี้ได้อยู่โอเคครับเดี๋ยว
ประมาณนี้
นี่ลองเทียบเทียบดูก่อนไง
อืม
แล้วก็ค่อยไปมัดเรา
เดี๋ยวมาดูของจริงนะครับ
Nope.
เอาครับ
อันนี้ไม้ไม้นี่ครับเราก็จะใส่
อันนี้เสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่เราก็จะใส่ไปเป็นตัวล็อก
อืม
อ่ากันความร้อนนะครับเดี๋ยวเราก็เอาไปตั้งที่ไฟเราก่อนเมื่อกี้นะครับว่า
อืมมันจะไหม้เหรอพี่ไม่ไหม้ไง
อะไรเล็ก
อ่าตอนนี้ไฟลุกแล้วครับ
เดี๋ยวเราใช้ถ่านอ่อนนี้แหละ
อืม
ใช้นั่นไม่ดี แรงมากไม่ดี ติดแล้วแหละ
อ๋อแบบแบบตามงานวัดอะที่มันระเบิดป๊ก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 
ไม่มีเว้ย
ละลายนะครับตอนนี้เนยน้ำตาลเกลือละลายเข้ากันแล้วนะครับ แล้วเราจะใส่
มีกี่ดูพี่
ข้าวโพดไป เอาครับ
อ่าแล้วก็เอาข้าวโพดมาใส่ ใส่ในนี้เลย
หลังจากที่เราคนละลาย
เยอะ
อ่าแค่นี้ครับเดี๋ยวเราใช้ประมาณนี้
เรียบร้อย ข้าวโพดใส่แม่งเลย อืม
ล้นมาผมว่าล้น
ให้เราเดี๋ยวเราลองดู
ล้นก็ไม่เป็นไรได้เยอะๆอืม
เราลองดูนะครับ
แต่ทีนี้เราก็มารอดูว่ามันจะแตกหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ใช่ครับจังหวะที่รอ
อืม ไม่รู้ว่ามันจะแตกเปล่านะครับ รอครู่นะ
เดี๋ยวเราเพิ่มไฟหน่อย
อืม
เพิ่มไฟให้แรงนิดนึง
อืม
แสบเลยครับแสบ
แตกอะไร
ควันเข้าตา
ฟันเข้าตา เอาครับตอนนี้
อ่าเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวเราดูว่าจะแตกไหม
ไฟเริ่มเริ่มร้อนแล้วเริ่มเดือดแล้ว
ใช่ใช่แต่มันเราต้องเพิ่มไฟไงเพิ่มไฟให้มันแรงหน่อย
อืม มันต้องใช้ไฟแรงนะฮะ
ใช่เพิ่มไฟแรงนิดนึงค่อนข้างแรง
เดือดแล้วน้ำมันเดือดแล้ว
นี่จุดจุดมาพักแล้วนะครับ
ครับจุดมาประมาณสามวันครึ่งครับ
อืม
ครับ
เดี๋ยวเพิ่มไฟให้
อืม
ให้มันแรงๆหน่อย เดี๋ยวเราก็ดูกันว่ามันจะแตกไหม
อืม
อ่า
จะแตกหรือจะด้านนะครับ
แต่นี้เป็นข้าวโพดป๊อปคอร์นก็น่าจะแตกนะ
อืมแต่มันยังไม่ไม่ร้อนแบบถึงไอ้ที่ที่ที่สุดของมันนะ
เจอความร้อนนะ อ่า ถ้าเป็น
แต่มันเดือดแล้วแหละ
ถ้าเป็นหม้อเป็นกระทะก็น่าจะ แตกเร็วหน่อย
ไอ้กระทะไฟฟ้านะน่าจะทำได้เหมือนกันนะ
กระทะแก๊สก็ได้ที่เขาทำกันก็มีกระทะแก๊สแก๊สมันสามารถเพิ่มความร้อนได้ไงแต่นี้เราเป็น
อืม
ถ่านเป็นฟืนเงี้ย
อืม
แล้วก็ต้องรอเวลานิดนึง นะคิดว่านะ
อืม
เราไม่เคยทำไม่เคยทำเหมือนกัน
ไม่เคยทำเหมือนกัน นี่ครั้งแรกครั้งแรก
เออก็เห็นเขาทำก็ลองมาทำดู ว่าจะได้ป่ะเพราะแต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์ไงเรื่องเรื่อง
อืม
ใช้ไอ้ตัวนี้ก็น่าจะได้อยู่
ต้องรอประมาณพักนึงอ่ะ เดือดแล้วแหละ ปิด
Nope.
เอาละครับท่านผู้ชมมันกำลังแตกแล้วนะครับท่านผู้ชม
ฝาครับฝาฝาดีกว่าฝาปิดเลย
เออเนี่ยครับเริ่มแตกแล้วนะครับเอ้ยน่าจะได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราก็รอให้เขาแตก
เฮ้ย อืม มันเริ่มร้อนแล้วไงเริ่มร้อนแล้ว
ใช่ใช่
แตกครับ
เออลองดูก่อนพี่ดูดูให้มันแตกสักอันดิ
ยกเดียวก็ยังได้แตกครับ
เนี่ยเริ่มแตกแล้ว
ครับวางก็รอเลยลูกรอเลย
แต่ว่าน้ำมันมันจะกระเด็นไอ้น้ำน้ำนี่มันกระเด็นไง
ไม่เป็นไรขอให้ท่านผู้ชมได้ดูการแตกของมันหน่อยนะครับท่านผู้ชม
แตกหนึ่งครับ
แตกหนึ่ง
ได้ยกเดียวก็ยังได้แตกครับ
ถ่ายไม่ทันนะครับถ่ายทันนิดนึงนะครับไม่รู้ว่า
แตก แตกสี่ครับแต่ให้ได้แค่ยกเดียวนี่
อืม
ฮะ
ความร้อนเริ่มได้แล้ว
ครับ
อืม
เริ่มแตกแล้ว
แน่นอน
เอาละครับโอ้แตกแล้วครับแตกแล้วครับ
เฮ้ยแตกแล้วลูกแตกแล้ว แตกแล้วนี่
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาห่างๆก่อน เอาห่างๆก่อนเดี๋ยวมันกระเด็น
ตอนนี้
โอ้ย
ข้าวโพดกระเด็นชิบหายแล้ว
ปิดฝาเลยดีกว่าพี่ชน
พี่ปิดปิดก่อนดีกว่ามันกระเด็นใส่ผมอะเออ
แตกแล้วปิดฝาเลยปิดฝาเลย ปิดฝาเลยครับปิดฝากดกดไว้
เดี๋ยวก่อนนะครับช่วงนี้ เริ่มกำลังเริ่มแตกนะครับ
ปิดแรงๆนี่
ไม่ต้องปิดมิดหรอกพี่
นะเฮ้ยเอาให้เอาให้แน่นเลย
ปิดแค่ ไม่ต้องแน่นหรอกพี่เนี่ยมันเนี่ย
ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียงดิเริ่มแตกแล้ว
เออ
นี่ครับ อิมอิมพีเรียลครับอิมพีเรียลเราเริ่มทำงาน
อืม ตอนนี้ข้าวโพดของเรากำลังแตกนะครับท่านผู้ชมถ้าเปิดมานี่กระเด็นไส้แน่นอนนะครับอันนี้คนๆหน่อยนะครับให้เข้าเข้ากัน
เดี๋ยวไปนั่งรอตรงนู้นเลย นั่งถือจอเลย เออ
ด้วยฝีมือลุงเจนะครับท่านผู้ชม
นั่งพูดจอเลยนั่งเลย
เราเปิดดูว่ามันน่ารับประทานแค่ไหนนะครับเห็นเมื่อกี้ฟูๆดีดใส่
เออ เริ่มแตกเริ่มแตกเยอะแล้ว
แต่ที่รู้ดีดใส่หน้าผมทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ครับ
กระดังป้องแป้งป้องแป้งเนี่ย
ได้ยินเสียงไหมครับ
โอ้โห
เสียงเสียงดังยังกระกองตะโพน
ครับ ไอเสียงไม่เท่าไหร่ครับฟันเข้าตาอืมระวัง
เพิ่มไฟให้มันแรงขึ้นหน่อย
นี่ก็ใส่เลยลูกเด่นนั่นเราทำบ้านเรา
มันต้องใช้ไฟร้อนๆนะครับ มันก็เริ่มแตกนะครับ เดี๋ยวให้แตกหมดเมื่อไหร่เราจะเปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ตอนนี้อัดไฟเข้าไปก่อนอืม
อย่าเขย่าก็ไม่ได้ครับเขย่าได้ไหม
มานี่ครับกำลังคนๆนะครับ
ขอวางเสียงหน่อย
เราทำไม้คนไว้ด้วยนะครับ
นี่ไงลูกได้ยินไหมปงเปงปงเปง
เดี๋ยวปิดให้แน่นนะ
ฮะ
ปิดให้แน่น
ปิดแน่นไม่ได้ลูก
ฝาหม้อกระเดิดนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยมันมันล้นแล้วครับมันล้นครับ มันล้นครับฟังว่าแม่งล้นแล้วครับ
อืม ดีดใหญ่เลย
อุ้ยสวย
อืม
สวยสวย
สวยขนาดนั้นเลย
สวยสวย
อืม
โอ้โหเยอะ
เชื่อไหมเชื่อพี่ไหม
ฮะ
ท่านผู้ชม
เชื่อพี่ไหม
ล้นแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
ฟูเลย
รัก บอกท่านผู้ชมหน่อยท่านผู้ชมเป็นไงบอกท่านผู้ชมดิ
เออ
นี่ครับ
ท่านผู้ชมบอกท่านผู้ชมดิเป็นไงลูก
เป็นไง อืม
บอกท่านผู้ชมหน่อยเป็นไง
นี่รักเห็นไหมครับนี่รักดู
เออ กำลังดีดครับ โหเป็นไง
เป็นไงครับรักดีไหม
ไหนฝั่งไหนไปดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นเห็นเหรอ
นี่ครับนี่นี่นี่
ไปดูฝั่งนี้นะ
มาดูครับดูนี่ฝาหม้อฝาเปิดแล้วเอ้ยเป็นไงครับ
ทุกคนอ่ะ
โอ้ยเงี้ยเงี้ยโหสุดยอด
เป็นไงครับ
เอ้ยสุดยอดเลย
เออเอาละครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูนะครับตอนนี้ยังแตกอยู่
กำลังดันฝาครับ
คุกกี้ก็กินได้นะครับฝาคุกกี้เอ้ยกระ
เออนี่ครับเอา
กระบะคุกกี้ก็สามารถทำ ข้าวโพดคั่วได้นะครับป๊อปคอร์น
นะฮะ โอเคครับแตกหมดแล้ว
น่าจะแตกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดข้างบน
แตกหมดแล้วครับเราก็จะ อ่าเราก็จะยกเลย
ฮะ
น่าจะน่าจะหมดแล้วครับ
หมดแล้วแหละ
มันก็จะมีมีข้างล่างอยู่นิดหน่อยนะ
ไวมากเดี๋ยวไหม้พี่ช่างมันเถอะนิด
ไม่ไม่เป็นไรครับ
นะครับเอาละครับ
หน่อย
เอาครับ
เราก็
ลบครับลบ
เราไปดูหน้าตาของ
จะมา มาครับมาดู
ป๊อปคอร์นของเรานะครับ
กลิ่นไม้เริ่มมาเหมือนกันนะครับ
ฮะ
กลิ่นไม้เริ่มมาเหมือนกัน
กินไม้น่าจะไม้ก้นๆไม่เป็นไรหรอกเรากินหัวหัวไง
อ่าเอาครับ
นี่ครับเดี๋ยว
อ่า เปิดเปิดเลย
สำรวจ
แทมแทมแทมแท
ร้อนนะเว้ยบอกก่อน
ม แทมแทมแท
มาดีๆครับมาดีๆร้อนมันร้อนนะ
มแท มแท
อ่ะพี่ยน
ดูหน้าตามันครับ
มแทม
จับของพี่ยนหน่อยเดี๋ยวได้
แทมแทมแทม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายชัด
แทม
เดี๋ยวเล็กเล็กเล็กนะ
แทม
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เล็กอย่าเพิ่งแตะ
ทำดนตรีก่อนแทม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 
เอาละครับเปิดเลยครับ
แทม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 
เปิดดูว่าเป็นไง
แวบโอ้
โอ้โห
ว้าว
โหเหี้ย
นี่
เป็นไปได้อย่างไรอืม
โอ้ยนี่ครับ น่าทานมากเลยนี่นี่นี่
เออ สำหรับอุปกรณ์ของเรานะครับ
นะครับ
โอ้ย
ขนาดใช้นี่ด้วยนะเอาไปไงลอง
อืม
อ่าเดี๋ยวนี้ต้องลองเป็นไงครับ
กระป๋องคุกกี้เป็นไงรสชาติเค็มๆหน่อย
เป็นไง
ขอลองชิมหน่อย
ถูก ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับลูกนะนี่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 มีมีนั่นไหมมีคาราเมลไหม
ๆฮะ ให้หนูขอลองชิมหน่อย
มีเนยมีเนยไหม
มีมี
มีเนยติดด้วยนะ
อ่าหนูหยิบเลย
พ่อ
อ่าลองชิมดู
ครับ
หนูหยิบเลย
ชิมเลยชิมเลย
มาหยิบหยิบไปกินอันนี้
อ่ะรัก รักร้อนมันจะร้อนหน่อยลูก
นี่ครับนี่ครับอ่ะ
เฮ้ยโอเคเลยครับ
เป็นไง
นี่ครับดูครับ
ร้อน
เป่าสิครับเป่าเป่า
ร้อนอีก ร้อนอีกทิ้งไปแล้วอืม
ให้เดี๋ยวให้ให้ให้น้องรักชิมดู นี่ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับ
แตกนะครับสวยงามมากด้วย
ป๊อปคอร์นในกระป๋องคุกกี้ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองชิมมั่งนะครับ
นะฮะ อืม
อันนี้ขอลองชิมหน่อย
รสชาติรสชาติกรอบกรอบหวาน หวานเยอะหน่อยนะ แต่ก็ได้อยู่นะ
มึงต้องใส่แล้วใส่เนยกับน้ำตาลเยอะ
อืมพอได้ครับท่านผู้ชม
แต่ถ้า แต่ถ้าอุปกรณ์อะ
เค็มๆนิดๆอืม
สูงขนาดนี้ และใหญ่กว่านี้นะ
ก็ได้เยอะ
มันจะมันมันจะได้เยอะแล้วก็คลุกนั่นเลย
อืม
พี่ดูลองชิมให้ดูนะ
โอเคเลยนี่
อ่า
ครับ
นี่นี่
เอาละครับสำหรับป๊อปคอร์นในกระป๋องคุกกี้ของเรานะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเวลาไปรับประทานก่อนนะครับ
ควัน
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
ควัน ควันกระโมงควันกระโมง
ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับว่าเราจะมาทำอะไรให้ท่านผู้ชมให้ดูอีกนะครับ
เดี๋ยว
สำหรับคลิปนี้
ต้องขอเวลาให้ตากล้องไปกินใบไม้ก่อนนะครับ
อืมทุยกว่า
เฮ้ยสุดยอดเลย
ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ สุดยอดเลยนะ